บุพเพสันนิวาส นำพาเรามาพบเจอกัน การได้พบเจอกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หมื่นล้านคนในโลก ถ้าไม่เคยทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันกันมา แม้จะเดินชนไหล่กัน หรือพบเจอกันบนหน้าจอมือถือ ก็ไม่รู้จักกัน แต่ถ้าเคยทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันกันมา ตั้งแต่อดีต แม้จะไปเกิดกัน คนละฟากฟ้า ก็ต้องข้ามน้ำข้ามทะเล มาพบเจอกันสักวัน อย่างแน่นอน คนเราพบเจอกัน ก็เพราะบุญวาสนา จากลากัน ก็เพราะโชคชะตา การได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ก็เพราะฟ้าลิขิต ถ้าศีลเสมอกัน เราก็จะได้พบกันเสมอ